สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้อง ดำหน้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้มื้อดำได้ประมาณให้หนึ่งนี่แหละพี่น้อง กำลังสิกินข้าวพี่น้องว่ามีหยังแหน่นะพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน บ่มีหยังกินดอกพี่น้องเอ้ยซื้อรถตลาดน้อยก็บ่มีหยังมีแต่ปิ้งปิ้งตับว่าซะ
กำลังคือบอลเขาเนาะ
ปิ้งตับ กินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มีปิ้งตับแล้วก็ ปิ้งตับข้าวมันไก่พี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนกินข้าวมันไก่พอน้องแทนน่ะกินปิ้งตับ แล้วก็มีหมักนาดน้ำพี่น้องเอ้ย หมักกล้วยนะเพิ่นแถม อาหารว่างว่าซะ กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
มันดังตับตับอ่ะ
ภาษีจากน้ำจะ มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน บ่แม่นเช้าดอกช่วยเติบเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพี่พี่น้องกินข้าวนำกันแม่น้องแทนกินข้าวมันไก่พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแต่เฮิงเลยแซ่บบ่จัก คิดอยากแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดบ่เป็น
ท่านนั้นก็มีแต่แนวแห้ง
จะสิกินหยังพี่น้องเอ้ย ข้าวหลาแกงเฮ็ดกะ พอปานนั้น
ๆมาจิ้มมันหมดเสียบ
จะกินบ่แน่เฮ้ย
วันน่ะ
เผ็ดได้ใจน้ำจิ้มเนี่ย เชื่ออย่างเดียวบ่มีน้ำซุป กินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ตลาดน้อยกับแล่ลงมาขายอยู่ให้หน้าพี่ได้พี่น้อง แม่ของแท้ลงกรุงเทพแรกๆนั่น แม่ของแท้บอกกินข้าวมันไก่นี่เห็นกะ เห็นแล้วก็จังได้ได้เห็นแล้วก็ บอกถึกอยาก น้าสาวเพิ่นพาไปกินบ่บ่เบิดพออัน สองคำซ้ำ บ่พอจะกินแบบอืมแซ่บ แรกๆลงกรุงเทพแรกๆเนาะ เขาตะแว่นดำอยู่ลุ่มพูนพายผม ยังแท่นดำตีนบ้าน
นี่จะตีนบ้าน
อืม จะซ้ำกับตีนบ้านไก่ไก่กับตีนบ้านแต่
คันคันคันตีนถาดนั่นสิคือ
สองคืนเลยเนาะ เบยสองคืนเลยเนาะ มันก็ยังเคี้ยวอยู่ดิสองคืน
เดียวใส่เออ
พี่น้องพอลงแทนเมื่อวานนี่ ไทยนาจะไปเฮ็ดอันอิหยังแข่งแก่งไทยเฮีย จะไปเฮ็ดแนวใด แข่งแก่งรถไทย เวลาอยากไทยก็ไปยืมน้ำเขาเวลาติดจักกะ มีนี่เลย น้ำก็สิเบิดอะไรพี่น้องดำบ่ทันน้ำเพราะว่าดำสองคนเนาะ จะคิดได้ดำอีกจักเศร้าเลยพี่น้องเอ้ยน้ำก็สิเบิดแหละ แล้วดำก็สิดำทั้งลุ่มเพื่อขึ้นมาบัดนี้ จะเทิงก้อนเพื่อขึ้นมา มากล้วยเขาแถม มันก็ยังทันได้เละเลยพี่น้อง
หน้าไปจะทางไหน
หน้าทางใด
ทางป่า
ตัวประธานไทยหดนะ หน้าลงเมืองเจ้า
มีบ้านผูง่อยก็ กุ้มปล่อยอยู่หั่น
พวกว่าเนี่ยจะหน่อยเข้ากับถ้าเข้าลุงเมืองบ่เฮ็ดกับไม่เฒ่าพอเฒ่าแหละเจ้าได้เฮ็ด เบิดสองหน่วย กล้วย ของแทนบ่กินแม่น้องแทนมั่มเอง กล่องที่สองพี่น้องเอ้ย โพดบ่แม่น้องแทน พอน้องแทนเพิ่นทำบ่แซ่บนะ แม่น้องแทนกินเองบ่แซ่บ เสียอย่างเดียวเขามันน้อย เขาอ่อนบ่ได้พ่นคือกันเลยจ้ะ ยังดังให้ไง
เขามาจีได้พ่น เอาไทยให้ง่ายนะเลย
ตั้งใครอยากดังให้ไงฮะ เอาบ่ยังอ่ะเอาไว้ มีคนโลกะให้เพิ่นเมื่อวาน มื้อนี้เพิ่นลงให้ใหญ่บ่ ถ้าเขาลงมาเส้นก็ไว้เนาะจนจะหอดพายเลย แถวนี้แถวนี้แล้ว กะกะกะโปดพี่น้อง พอมันบ่มีน้ำมันเป็นขี้ตม โลกะก็บ่ได้ กะหาหกสิบน่ะได้ซองให้ หาสิบหกสิบ หกสิบ ถ้ามีน้ำซุปนี่โอ้ค่ะจะเป็น ข้าวมันไก่
มันมีกระติกดิ ติ๊กหน่อย
แล้ว ทำไมคนห้ามันไม่แรงก่อน เข้าไปแล่นมาสิได้นับน้ำเฮาเนาะ บ่ได้ซับ มาใส่นับน้ำลานก็บ่ได้ เพราะว่าของร้านก็บกไปเบิดแล้ว
เห็นอยู่มันหน่อย
มันเด้งมาหน่อยนะ เจ้าบริปูเนาะ ปลามังมี่ปลามังมี่ใส่ปลามังมัดก่อนพี่น้อง มันสิหวานมันบ่หวาน หน่วยหาพัน เครื่องหมื่นพี่น้องย่างละหะย่างละหาพันเครื่องหมื่น ย่างหาพันหาพันกินกินกับบ่อิ่ม เอ้ยปาดด้วย กินก็กินในโนนถาดแหล้วพี่พี่น้องเอง มีก็จะเบิ่งไปตาสิบ่เข้า น่ะ
มีกี่เมตรมันมีตอนนั้นนัด
เฮ็ดกระช่วงนี้มัน มันห่วยแหละ นั่นคือเงาะโลกะพี่น้องเอ้ย โลกะบ่ได้ เบิดสองกล่องพี่น้องแต่ยังบ่เครื่องท้อง แม่น้องแทนกับสิเดลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ลาเลยบ๊ายบาย